ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมนูวันนี้ผมได้ ตำน้ำพริกหนุ่มแบบตั้งเหนือนะครับแล้วก็มีผักลวกครับปัดโตผักนักขนาดนักครับเป็นผักกาดจ้อนนะมะเขือลวกครับนี่ครับนี่ก็เป็นผักนอกนะครับผักนอกลวกครับผมได้ ปิ้งอกไก่ ย่างอกไก่มากับด้วยนะครับพอดีผมมีแคบหมูครับก็เลยใจ กินอกไก่นะครับมาปิ้งย่างกับน้ำพริกหนุ่มครับ นะครับพริกหนุ่มก็หน้าตาแบบไปจี้นะครับนี่พอครับ นี่ครับเอามาจี้ก่อนนะครับแล้วก็มาตำครับตำแบบสูตรปากภาคเหนือนะครับนี่ครับได้ ผักจีลวกครับ นี่ก็เป็นมะแป๊บแล้วก็ถั่วลันเต้าครับ หลังจากที่เราปรุงเสร็จเราก็ซอยผักหอมป้อมใส่นะครับต้นหอมใส่เห็นน้อยหนึ่งนะครับ โอ้เป็นเมนูแบบเมียงเมียงครับพ่อแม่พี่น้องครับเมนูเมียงแต่แต่แหละครับวันนี้ครับ นี่ครับมากินด้วยกันนะครับ เป็นน้ำพริกหนุ่มแบบตั้งเหนือเนอะครับพ่อแม่พี่น้องโปดโตโตครับ มื้อนี้ตึงล้ำแน่นอนครับถ้าคนใดมาภาคเหนือจะต้องได้กินน้ำพริกหนุ่มจี้นะครับ ตามสูตรของผมผมจะใส่ห้าให้น้อยหนึ่งนะครับคือเป็นซับห้าให้น้อยหนึ่งนะครับ แล้วแต่สูตรของไผ่ก็สูตรของมันเนอะครับ บางคนก็บอกชอบใส่ห้านะครับแต่ผมจะใส่ น้ำห้าให้น้อยหนึ่งซับน้ำห้าให้เหมาะครับแต่ปัจจัยน้ำพริกห้านะครับแต่จะเน้นพริกหนุ่มครับตำหอมบัวใส่นักๆนะครับหอมบัว มกนะครับเอาไปมกแล้วก็หอมเตรียมมกครับ ถ้าพริกหนุ่มป่นบอกไข่เผ็ดนะครับผมจะจีพริกแดโดใส่ให้น้อยให้มีความเผ็ดให้น้อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเผ็ดนักนะครับเราจะได้โอดกันเหมาะเหมาะครับ นี่ครับ ก็ ปิ้งย่างอกไก่ครับตัวนะครับเอาถ้าไม่แค่หมูมันจะเหมาะครับวันนี้แค่หมูหมดครับเลยบ่ได้ไปซื้อครับก็เอาแบบเมียงเมียงจี้แล้วครับมีอย่างกินนั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับเมนูแบบเมียงเมียงเน้อครับมื้อนี้ก็ ตำน้ำพริกหนุ่มกับ จีนอกไก่ปิ้งย่างผักกับลวกหม้อๆครับยกมาตึงสวนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ